สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นหนึ่งในจำนวนห้าลัคนาราศีที่ดวงดีมากๆนะคะในช่วงของเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางเพื่อจะได้บอกให้ท่านผู้ชมทราบนะคะว่าเป็นเช่นไรเพื่อเอาไปปรับกับชีวิตของท่านนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ด้วยนะคะ เมื่อดวงดาวต่างๆนะคะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีนะคะก็ย่อมส่งผลนะคะไปต่อทุกๆลัคนาราศีเลยค่ะและโดยเฉพาะนะคะในคลิปนี้ก็จะเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎจะเห็นได้ว่านะคะในเรื่องของการเงินในช่วงระยะเวลานี้มีดาวพระอาทิตย์ค่ะมากลุ่มที่ลัคนาของท่านช่วงนี้นะคะท่านจะมีความนะคะรีบเร่งมีความกระตือรือร้นมีความคิดก้าวหน้ามีความคิดที่กว้างไกลในเรื่องของการเงินอย่างมากๆเลยค่ะก็หมายความว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้การเงินของท่านค่อนข้างที่จะสะพัดนะคะมีเข้ามาอย่างไม่ขาดสายตัวของท่านเองนะคะก็จะมีความกระตือรือร้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะอยู่ไม่ติดที่เลยอันเนื่องมาจากการงานของท่านด้วยค่ะเพราะจะเห็นได้ว่านะคะการงานของท่านในช่วงนี้ก็มีเข้ามาอย่างมากมายเลยนะคะงานนั้นจบไปยังไม่ทันไรก็จะมีงานใหม่เข้ามาอยู่อย่างนี้ล่ำไปนะคะจะเห็นได้ว่าในช่วงนี้ดาวพระราหูดวงนี้ค่ะซึ่งเขาโคจรนะคะมาอยู่ในภพการงานของท่านและได้ตำแหน่งที่เด่นดีและดาวดวงนี้จะอยู่ในตรงจุดนี้ประมาณหนึ่งปีครึ่งตลอดระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งนะคะท่านผู้ชมนะคะท่านจะต้องเหนื่อยมากๆนะคะท่านจะต้องลำบากท่านจะต้องมีไหวพริบปฏิภาณในการที่จะทำงานเพราะงานของท่านนะคะมีเข้ามามากมายเลยค่ะจนท่านไม่ได้กินไม่ได้นอนเลยทีเดียวนะคะและในช่วงระยะเวลาของเดือนกรกฎาคมนี้ดาวการงานนะคะคือดาวพระอังคารก็โคจรเข้ามาได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆและก็อยู่ร่วมกับดาวพระราหูเช่นนี้งานที่เข้ามานะคะไม่ใช่เดินเข้ามาช้าๆนะคะงานนั้นเข้ามางานนี้เข้ามางานนั้นจบงานนี้เข้ามาจะเป็นในลักษณะเช่นนี้นะคะถ้าท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะมีความขยันมีความมุมานะและมีความอดทนรับรองเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการงานของท่านก็จะประสบความสำเร็จการเงินก็จะมีเข้ามาได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ และในวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีหกห้านี้นะคะดาวมฤตยูค่ะก็โคจรเข้ามาอยู่ในภพโชคลาภของท่านแน่นอนเลยนะคะช่วงระยะเวลาที่ดาวดวงนี้อยู่เจ็ดปีค่ะ ท่านจะได้โชคได้ลาภอย่างมหาศาลไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไรเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องในด้านดีท่านก็จะได้เข้ามาอย่างที่ท่านไม่คาดคิดหรืออาจจะเป็นในเรื่องที่ไม่ดีก็จะได้เข้ามาอย่างไม่คาดคิดเช่นเดียวกันค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในตรงจุดนี้ในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ท่านผู้ชมก็มีเกณฑ์นะคะจะได้โชคได้ลาภนะคะจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภทางด้านการเงินแต่โชคลาภตรงจุดนี้นะคะจะต้องแบบได้มาอย่างไม่เปิดเผยนะคะ ในเมื่อการเงินก็ดีการงานก็มีความมั่นคงและโดดเด่นมากๆเราก็มาดูในเรื่องของความรักความผูกพันค่ะในตรงจุดนี้นะคะมีดาวพระเสาร์นะคะเขาโคจรมาอยู่ในตรงจุดนี้ประมาณปีกว่าๆแล้วนะคะแล้วก็ยังอยู่ตรงนี้อีกประมาณหนึ่งปีค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ท่านผู้ชมจะต้องมีความอดทนอดกลั้นถ้าท่านผู้ชมที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะสิ่งใดก็ตามนะคะถ้าไม่เข้าใจกันก็ขอให้พูดคุยกันด้วยเหตุผลค่ะแล้วมีความอดทนอดกลั้นนะคะฟันฝ่าอุปสรรคตรงจุดนี้ไปให้ได้ส่วนถ้าท่านใดที่ยังโสดอยู่นะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็จะมีคนเข้ามาในชีวิตของท่านค่ะคนที่เข้ามาก็มักจะอายุมากกว่าท่านนะคะหรือคนที่เข้ามาอาจจะไม่สวยไม่หล่ออาจจะเป็นคนนะคะคิดมากคอยจู้จี้จุกจิกท่านบางครั้งท่านก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจแต่ถ้าท่านนะคะมีความอดทนและสามารถผ่านตรงจุดนี้ไปได้ ตรงจุดนี้นะคะจะเป็นความมั่นคงแก่ท่านในอนาคตนั่นเองนะคะ การพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคมปีหกห้านี้นะคะดวงชะตานะคะเกรด เอ เลยนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรักรวมไปถึงนะคะชื่อเสียงเกียรติยศบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกรกฎมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านไปปรับกับการงานของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ